สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเรียนรู้เรื่องการวิเคราะห์ระบบการศึกษาและระบบชั้นเรียนค่ะ ระบบการศึกษาไทยที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีการจัดระบบการศึกษาดังนี้ หนึ่ง ระดับประถมศึกษา หก ปี แบ่งเป็น หก ระดับชั้น สอง การศึกษาขั้นมัธยมการศึกษาตอนต้น สาม ปี แบ่งออกเป็น สาม ระดับชั้น สาม การศึกษาชั้นมัธยมตอนปลาย สาม ปี แบ่งเป็น สาม ระดับชั้น การจัดการศึกษาของไทย แบ่งออกเป็น สาม รูปแบบดังนี้ หนึ่ง การศึกษาในระบบ สอง การศึกษานอกระบบ สาม การศึกษาตามอัธยาศัย การศึกษาในระบบเป็นการกำหนดจุดมุ่งหมายรวมถึงวิธีการศึกษาของหลักสูตร การศึกษานอกระบบเป็นการศึกษาที่สามารถยืดหยุ่นจุดมุ่งหมาย รูปแบบ และวิธีการจัดการศึกษา การศึกษาตามอัธยาศัย เป็นการศึกษาที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน จุดแข็งของระบบการศึกษา จุดแข็งของระบบการศึกษามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ จุดอ่อนของระบบการศึกษา ระบบชั้นเรียน ระบบชั้นเรียนหมายถึงการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อสนับสนุนให้เด็กเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข ภายในห้องเรียนเน้นความสะอาด ปลอดภัย สวยงาม ภายนอกห้องเรียนจัดตกแต่งสภาพแวดล้อมภายนอกห้องเรียนด้วยพันไม้ต่างๆ หน้าอาคารเรียนจะได้มีสระน้ำเพื่อเลี้ยงปลา หรือมีสวนหย่อมด้านหน้าเพื่อความสวยงาม ความเพลิดเพลิน หลักสำคัญในการจัดจะต้องยึดหลักสะอาด ปลอดภัย ร่มรื่น ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน คำนึงถึงความปลอดภัย เป้าหมายการเรียน ความเป็นระเบียบ ความสวยงาม ความเป็นตัวของตัวเองของเด็ก ให้เด็กเกิดการเรียนรู้ เด็กรู้สึกอบอุ่น มั่นใจ และมีความสุข ซึ่งอาจจะแบ่งลักษณะพื้นที่ให้เหมาะสม ต่อการประกอบกิจกรรมต่างๆของเด็ก บทบาทของครูและบทบาทของผู้เรียน เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าบทบาทของครูและบทบาทของผู้เรียนมีอะไรบ้าง หนึ่ง ครูที่ต้องการให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ต้องเปิดโอกาสให้เขามีประสบการณ์เรียนรู้ด้วยตัวของเขาเอง สอง ครูจึงควรกระตุ้นให้ผู้เรียนใช้กระบวนการคิดทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆ สาม ครูจะต้องเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับสังคม กับบุคคลอื่นๆ หรือแหล่งข้อมูลอื่นๆ